สวัสดีครับ มาพ้อกับผมเซลล์ปุ้ยครับผมวันนี้พามาส่งรถลูกค้านะครับ อยู่อำเภอขุนหาญครับผม39แรงครับ นะครับรถกำลังมาหอดครับผม นี่ครับมาหอดแล้วครับผม นะครับเดี๋ยวถอยเข้ามาครับผม คันนี้ลูกค้าตีเทิร์นครับผม เอาเอซิกินะครับ40แรงครับ คันละ39ครับผม นี่ครับ เจ้าของรถครับผม สวยงามครับตัวนี้เอารถก็ไม่มีครับผม คันนี้เป็นรถสไลด์ครับ นี่ครับผม พี่นัทครับ กับพี่เถา เอามาส่งให้ครับผม คันเก่าลูกค้าครับเอซิกินี่ครับผมเจ้าของรถครับ นี่ครับคันเก่าลูกค้าครับเอซิกิ40ครับ40แรง เปลี่ยนเอา39แรงครับผมนี่ ครับผม นี่ครับ คันเก่าลูกค้าครับผมนี่ เอซิกิครับผม นะครับคันใหม่มาคันเก่ากลับครับผม ตัวรถก็ไม่มีครับผม
โมงนำเด้อครับเด้อ50 ชั่วโมง แรกเติมน้ำมัน
ไปรถแล้วครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วครับผม เอาคันใหม่มาให้คันเก่ากลับครับผม ตัวนี้ลูกค้าที่เปลี่ยนแค่ไม่มีดครับผมรถก็ไม่มีดครับ ใจงวดลักหมื่นครับคันนี้
ว่าให้กูได้ใบเลยกูบ่มีเลย
ยังก็จะเอาเบิดเนาะเพิ่นนี่ก็ได้
บ่แล้วอยู่หน้า
คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ โอ้งามครับผม นี่ครับเจ้าของรถครับผม
เอาให้อันนึงนะ เอาอันนึงมาเจ้าก็เอารถให้คนแล้ว
คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้สำหรับนะครับผม สวัสดีครับ